สวัสดีครับ วันนี้
เอาไอ้
เราพาพี่ป๋องเรามา
หรือว่า
ตัดเล็บครับ มารักษาเล็บพอดีเล็บของพี่ป๋องค่อนข้างจะเหยิน ตอนนี้เราก็พาพี่ป๋องมาที่ โรงพยาบาลช้างสวนสัตว์ ช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้มี ที่หมอนัทกับ พี่ชัยพี่ปัก แล้ว สองสามคนเราไม่รู้จัก ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาทำอะไรกันบ้าง ทำไปถึงไหนแล้วครับ ว่าผมมาทีหลังผมไม่รู้ว่าเขาทำไปถึงไหนแล้ว
ขโมยยาก
มันจะมีคนมาลงให้ มาจากบ้านมี
อยู่ด้วยกัน
ผมแบบนี้เขาเขียว
เดี๋ยว
ไม่รู้จะไปเอาญาติที่ไหน ยันรู้จักใครนะ
พี่ดอนด้วยไปบ่อย
ผมก็เลย
ดอน
ยัน
ดอน
ไปเอาสับปะรดจาก
ที่
ดอนเรานี่ก่อน
ใช่พี่ดอนที่ เคยอยู่เขาเขียว พี่ดอนที่เคยอยู่เขาเขียว
ใครนะ
ตอนนี้เขาเป็นเลี้ยงช้างวางอยู่ลำปาง
อ๋อเขาวาง
เช่นโดนที่เคยเลี้ยงทองใบมั้งคนสุรินทร์เนี่ย
คนสุรินทร์เล่าเลยว่าจะ
คนที่เคยเลี้ยงทองใบ ช่วงตอนสมัยนั้นนานแล้ว
ช่วงงานช้างก็มานะ
มาบ่อย
นี่ลง ตอนปีก่อน ตะเวลวางได้
ตอนอยู่เขาเขียวไว้ผมยาวเนาะไปอยู่ลำปางก็ตัดผมเกรียนทหารใส่ชุดสีกากีไม่ชินเลยว่ะ
บ้านเราจะได้เยอะสมัยก่อนอะ ไปอยู่วังอะเด็กน้อยอะมีแววหลายคน
ตอนนี้ก็
ติดยาก่อนเลยไม่ได้ไป
ยาก่อน
หมอนัทจริงๆตอนนี้มีแต่พวก
พี่ชัยทำอะไรครับพี่ชัย
22นะครับ
อ๋อตอนนี้แต่งเล็บให้พี่ป๋องครับ
รุ่นนั่นแหละ
แต่งหล่อให้พี่ป๋อง
แต่งหล่อ ทำไมต้องแต่งเนาะ
เฮ้ยพี่เก็บแรงเหลืออีกเล็บหนึ่งพี่
เล็บมัน
สองเล็บแล้วพี่เก็บแรง
เล็บมันผิดรูปนิดหน่อยครับ
ผิดรูปนิดหน่อย
ครับเลยมาแต่งหล่อครับ
ครับ
นี่ครับเล็บมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
แต่ง
แต่ธรรมชาติเขาจะเป็นอุ้มๆแบบ อันนี้ นี่มันเยินนะผม
เย็น
มันเหยิน
เล็บเย็น เป็นไงครับเล็บเย็น
เหมือนกับฟันนะ
อย่า
เล็บหน้าต้อง
ถนัดตะไบใช่ไหมครับ ถนัดตะไบ
ตัดแล้วก็ตะไบหน่อยหนึงแล้วก็นัดมาตัดอีกรอบหนึง
มีค่าตะไบไหมครับนี่
ตอบไม่ถูกจานตะไบ
นัดกันก่อนนะ
อันนี้เดี๋ยวคุยหลังไมค์
เอาหมอ
ดูครับ เดี๋ยว
คุณหมอ
พี่ชัย
เช็คอีกรอบ
ตะไบแล้ว ตอนนี้
มันบางหรือมันหนาไปหมอตรวจ
พี่หมอนัทกำลังเช็คอยู่ครับว่า เหมาะสมไหม ดูดีขึ้นไหม
ครับ
รถแขนเหนียวนะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่นะ
นะครับ
ก็ว่าอยู่
นั่นเรียงตัวไหน
ไอ้ตานั่นเหรอ
เอ๊ะ
อ๋อ ไอ้สั้นขนาดนี้นะ
ไม่กล้าท่วง
อ๋อ
เพื่อน รักมาก
ที่ว่าได้มาจาก
อยากว่าวางไว้เพราะเองขึ้นตลอดเวลาเปลี่ยนตรงนั้น ขึ้น
โม
เป็นอะไร
โอ้
หน้าโมแต่ว่า
มัน
ที่พี่ว่ามาจากสุโขทัยหรืออยุธยา
โมจะตามแจกกับเธอเนาะ เงินกันเอากระเป๋า
แต่ก็ไม่ได้
เอาของ แจกกับเธอ
เอ้า
199 199 บาท ตัวโมตัว
ละเอียดเหมือนกันเนาะหมอเนาะ
ครับ สวย
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ยังเหลืออีก
สองเล็บ
สองเล็บ
มา
วันนี้กี่เล็บครับหมอ
สี่ครับ
สี่
ได้สี่หนึ่งข้าง
หนึ่งข้าง
ให้ยืม ดอก110
แต่คนอาจจะไม่สปอนเซอร์
110
แล้วเดี๋ยวผมเอาสปอนเซอร์
ไปบอกชื่อเขาเดี๋ยวเขารู้แหละ
นั่งเหงื่อออก
ครับ
พี่ป๋องเรายังชิวๆอยู่ครับ
ครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรจดทะเบียนชื่ออะไร
อ๋อ
จดทะเบียนชื่ออะไรตอนจดทะเบียนสมรสอ่ะ
จดทะเบียน สมรสมา
มาเลย เอา เอา
ยี่เนาะ
อ๋อขั้นตอนแรกนี้ต้องตัดก่อนใช่ไหมหมอ
ใช่เอาส่วนเกินออกก่อนครับ
ส่วนเกินออกก่อนแล้วค่อยตะไบเก็บงาน
ใช่ อ๋อ เนี่ยแบงค์โมงครับได้ไป
ตอนนี้เป็นงานตะไบแล้วครับ ตะกี้เป็นงานตัด
ยกขา ยกขาสองทาง ก็ประมาณรอบ ข้ามสะพานเดียว สะพานข้ามคลอง
ตั้งใจ
มันจะมีน้องหนึ่งอยู่นั่นแหละ
เอา
แล้วน้องมัน
จิ๊บ
อืม
เดินเสียวหน่อยนะเวลาเดิน
เอา
อ๋อ
เอา
อืม
ครับ เพราะนั้นว่าตรงนี้3 เมตร
3 เมตร
ครับ
ไปตัวนี้ มันลอง ใช้ตะไบโค้งเลย
เอา
ปล่อยแล้วลอง
ไม่ค่อยอยากรบกวนหมอเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขากำลัง ใช้สมาธิทำงานอยู่ครับ การตะไบเราต้องเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับ ถ้าตะไบลึกเกินไปก็จะทำให้ช้างเสียวได้
อะไรนะครับ
นี่ครับภารกิจพาพายป๋องมาตัดเล็บครับ ตอนนี้ ได้ข้างหนึ่งแล้วครับ แต่ผมมีธุระ ที่ไปข้างนอก ผมก็เลย ทำคลิปสั้นๆครับ เพราะว่าน้องชายเขาก็เจ้าของช้างเขาก็ จะดูแลต่อครับ ผมแค่ คนมาสอดส่อง ครับสวัสดีครับ